ตัวเล็กๆกินเยอะๆนะลูกนะ เออ บ่สั่นอีพ่ออีแม่เขาสิบ่ห้องเขาให้กินอีกเด้อปีหน้า
พิธี มื้อนี้เป็นพิธีทำบุญตักบาตร
เดี๋ยวรอเก้าอี้
โดมอเนกประสงค์โรงเรียนบ้านซาดหัวหนองแคนวันนี้
เอ่อ รอโต๊ะวาง
เออ
วางเข่าพระพุทธ
เออตอนนี้กำลังถวาย
ใกล้สิสมบูรณ์แล้วพี่น้อง ให้ยึดถือฮีตคองประเพณีไว้ฮะเนี่ย
พาข้าวพระ
ปีนี้ได้ซ้ำนี้ปีหน้าเขาก็ให้มันสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น
อ่า อ่า
เออ ลูกๆก็จะได้รู้ว่า
คนนี้ก็คือ ผอ.
เมล็ดพันธุ์ข้าวซุมื้อ
โรงเรียน บ้านซาดหัวหนองแคน
ยังก็ โรงเรียนเขาก็มีโรงเรียนมีสถานที่ในการ ดำไห้ดำนาเกี่ยวข้าวลูกๆก็ได้ซึมซับรับทราบวิถีชีวิตบรรพบุรุษ
พิธีกรก็คืออดีตนายก อบต. สะบัว อดีตผู้ใหญ่บ้าน
นะครับ
อดีตอบต.โอหลายอย่าง
ร้อยเจ็ดสิบกว่าชีวิตร้อยเจ็ดสิบสองร้อยเจ็ดสิบสามนี่แหละนะครับ ลูกๆและหลานเฮานะครับ
ตอนนี้เพิ่นก็ว่างงานอยู่
เพราะนั่นก็ได้ เข้าจากพี่จากน้องนี่แหละนะครับ มา ซอยบรรเทาทุกข์ในเรื่องของอาหารกลางวันนะครับหลังจากได้ ค่าหัวจากสปทจากกระทรวงมาแล้วนะครับมันก็เกิดความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น นะครับ บัดนี้ก็จะขอตัวแทนนะครับพี่น้องเฮาซึ่งจะมาถวาย
ผู้นั่งอยู่ใกล้ๆนี่ก็ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
เขาพระพุทธ
บ้านหัวหนองแคน สมัยปัจจุบัน
หกท่านด้วยกันนะครับ
ทางพู้นก็แม่นคนข้างบ้านข้อยเด้อพี่น้อง อืม
ถวายเขาพระพุทธเนี่ยให้พระยายมอกนะครับ นะ อ่าพระยายสมศักดิ์อ่ามา หลวงพ่อใหญ่องค์แรกนะครับท่านผอองค์ที่สอง นะครับตัวแทนของชุมชน
ญาติพี่น้องก็มาหลายหน้าหลายตา
อ่า
นักเรียนก็หลายหลาย
พระใหญ่ประกอบกิจพนมรักนะครับนี่ ตัวแทนของคณะกรรมการสถานศึกษา
ผอ. โรงเรียนบ้านซาดหัวหนองแคนเพิ่นกำลังสิไปถวายซองพระ
ปัจจัยมาพร้อม ที่พอเขาไปพบคนแรกพระใหญ่ เดี๋ยวพระใหญ่ยมก็จะพากล่าวคำถวายเขาพระพุทธ กล่าวคำถวายภัตตาหารเช้าพร้อมด้วยปัจจัย
อีกจักหน่อยมัคนายกเพิ่นก็สิมากล่าวคำถวาย
กล่าวคำถวาย
พาข้าวพระ
พระแม่โพธิ์ศพนะครับที่เฮาเฮ็ดบุญแม่โพธิ์ศพแล้วก็ ในเรื่องของการ ร่วมด้วยช่วยกันในการทำบุญนะครับให้โดมนะครับบ้านเฮา เชิญ คุณพ่อ องอาจสุขเสริมนะครับอีกท่านหนึ่ง แล้วก็ตัวแทนของผู้นำเฮา
เชิญผู้อาวุโส
ท่านผู้ช่วยปิยวัฒน์นะครับ